เทียนพรรษาล้อการเมือง พิธา จับมือ อุ๊งอิ๊ง ร่วมตั้งรัฐบาลในขบวนแห่เทียนพรรษายิ่งใหญ่กว่าทุกปีของเมืองย่าโม ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านเลขที่ 172 หมู่ 5 บ้านกอก ตำบลในเมืองอำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมาพบกับนายวัชระ นาดีศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมา เขต 7 ซึ่งกำลังแกะสลักหุ่นเทียนพรรษารูป นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคก้าวไกล กับหุ่นเทียนรูป นางสาวแพทองธารชินวัตรหรืออุ๊งอิ๊ง แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย โดยหุ่นเทียนทั้งสองมีความสูงประมาณ 160 เซนติเมตร และแกะสลักให้หุ่นของทั้งสองจับมือกัน นายวัชระเผยว่าสาเหตุที่แกะสลักหุ่นเทียนพรรษาเป็นรูปของนายพิธาจับมือกับนางสาวแพทองธาร ก็เพื่อแสดงออกถึงการร่วมมือกันในการบริหารประเทศไทย เพราะผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาทั้งสองพรรคมีคะแนนนำตนจึงได้แกะสลักเทียนสร้างสีสันเทียนพรรษาล้อเลียนการเมืองเท่านั้น ซึ่งแต่ละปีจะดูว่ามีเหตุการณ์หรือกระแสอะไรที่กำลังเป็นที่นิยมของประชาชนบ้าง ก็จะนำมาแกะเป็นหุ่นเทียนพรรษาของปีนั้นๆ โดยปีที่แล้วแกะสลักหุ่นเทียนพรรษาเป็นรูปนางสาวพรพรรณ เกิดปราดหรือชมพู่ กัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่เป็นที่นิยมและประชาชนให้ความสนใจอย่างมากในตอนนั้น ปีนี้การเมืองร้อนแรง จึงแกะเทียนล้อเลียนเป็นรูปนายพิธาจับมือกับนางสาวแพทองธาร และหากวัดใดต้องการจะนำหุ่นเทียนล้อเลียนการเมืองที่ตนแกะสลักขึ้นมาไปประดับไว้ในขบวนเทียนพรรษาก็ยินดีมอบให้ ซึ่งคาดว่าจะช่วยสร้างสีสันกระตุ้นให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวมาชมงานประเพณีแห่เทียนพรรษาของเมืองโคราชได้ด้วย นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปเก็บภาพบรรยากาศการแกะสลักเทียนพรรษาของแต่ละวัดในพื้นที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาโดยวัดแรกคือวัดเดิมซึ่งปีนี้แกะสลักขบวนต้นเทียนพรรษาขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ร้อยเรียงเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติสมกับเป็นแชมป์เทียนพรรษาโคราชชนะเลิศอันดับหนึ่งขบวนต้นเทียนประเภทกได้รับถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าพร้อมเงินรางวัลไปครองในขณะที่วัดใหม่ประตูชัยอำเภอพิมายที่คว้ารางวัลชนะเลิศต้นเทียนประเภทขอได้รับถ้วยรางวัลพระราชทานและเงินรางวัลไปครองก็เร่งมือแกะสลักต้นเทียนประกอบเข้ารถแห่เทียนด้วยเช่นกัน และยังมีวัดเก่าประตูชัยวัดบูรพาพิมลหรือวัดบุ่งทั้งพระช่างแกะสลักเทียนและฆราวาสต่างระดมกำลังช่วยกันหล่อพิมพ์ขึ้นลายแกะสลักเทียนพรรษากันอย่างเต็มที่เพื่อส่งเข้าประกวดให้ทันงานประเพณีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดนครราชสีมาในชื่องานแสงเทียนแห่งศรัทธาแห่เทียนพรรษาเมืองโคราชระหว่างวันที่ 1-4 สิงหาคม 2566 ที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี